เหตุใดวรรณกรรมจึงสำคัญ สะท้อนมุมมองของมนุษย์ วรรณกรรมช่วยให้เราเข้าใจความคิดความรู้สึกและมุมมองของผู้คนในยุคสมัยต่างๆ พัฒนาทักษะทางภาษา การอ่านวรรณกรรมช่วยให้เราพัฒนาทักษะทางภาษาทั้งด้านการใช้คำการสร้างประโยคและการตีความ กระตุ้นจินตนาการ วรรณกรรมเปิดโลกทัศน์และกระตุ้นให้เราจินตนาการถึงสิ่งต่างๆที่เกินกว่าความเป็นจริง สร้างความบันเทิง วรรณกรรมเป็นแหล่งความบันเทิงที่ช่วยให้เราผ่อนคลายและหลีกหนีจากความเครียด เป็นมรดกทางวัฒนธรรม วรรณกรรมหลายชิ้นมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและเป็นมรดกที่สืบทอดกันมา ตัวอย่างของวรรณกรรม วรรณกรรมไทย พระอภัยมณีขุนช้างขุนแผน สินไซ วรรณกรรมต่างประเทศ แฮร์รี่พอตเตอร์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สงครามและสันติภาพ อยากทราบอะไรเกี่ยวกับวรรณกรรมเพิ่มเติมไหมคะ เช่นประเภทของวรรณกรรมเทคนิคการเขียนหรืออยากแนะนำวรรณกรรมที่น่าสนใจ